สวัสดีครับอยู่กับเซลล์พี่โด้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่โด้งจะขออนุญาตนะครับมาแนะนำอีกหนึ่งศูนย์บริการของโชว์รูมของเรานั่นเองนะครับเป็นในเครือของบริษัทธาราเป็นโชว์รูมธาราอีซูซุสาขาสารภีนะครับเป็นสาขาที่สิบแล้วนะฮะโชว์รูมนี้เป็นโชว์รูมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับและเรายังมีการให้บริการ service ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญคอยให้บริการลูกค้านะฮะ และเรายังมีกิจกรรมวันดีๆให้กับคุณลูกค้าแค่ นัดเข้าศูนย์บริการจองวันและเวลากับเรารับไปเลยชุด gift set วี ไอ พี และเรายังมีบทสัมภาษณ์ของลูกค้าด้วยนะครับ
นำรถ อีซูซุมาเข้าเช็คประจำสาขา สารภีทุกครั้ง บริการที่นี่ก็ดีเยี่ยมครับ ถ้ามีปัญหาจากซ่อมปกติ ทางศูนย์จะแจ้งก่อนซ่อมทุกครั้ง เพื่อให้เราพิจารณาดูว่าซ่อมหรือไม่ซ่อมดี